พอมีนะซื้อหงสีมา อันนี้เข้าผู้ใดเข้านี่เข้านางหยัง
เข้าบ้าน
เออเข้าป่าเอาพอดีตำให้เราเลยล่ะลูกสาวเพิ่นน่ะปบแหละสาวลาวในชนบทแบบนี้แหละตักน้ำตำข้าวผัดข้าวผัดน้ำกระดงพัดนี่คือดังเนาะขนาดน้อยสบายดีสบายดีท่านผู้ชมทั้งภายในและต่างประเทศพอๆกับบ่จอยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาในอ่าบ้านบ้านสะแลวได้เนาะแม่เนาะก็เข้ามาเห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเพิ่นอยู่อยู่ในชุมชนบ้านสะแลวท่านผู้ชมมาเข้ามานี่สาวๆเพิ่นกำลังตำข้าวพบแล้วเห็นบ่จอยเข้ามาเป็นหวัดท่านผู้ชมบ่สบายนั่งตากแอร์ขับรถตากแอร์ไปสวรรค์ไปกับไปสองเที่ยวเนาะเขาสองสุดขึ้นไปบ่สบายสบายดีแม่ยกมือสบายดีนั่นนะ
สบายดี
อ่าสองมือเนาะเราอ่า
สบายดี
แม่ซื้ออะไรก็แม่นะซื้อเจ้าอะไรก็
รอเด่น
แม่ยังเคิน
แม่ปัน
แม่ปันจะจะเอามือลงเอามือลงเออ
เอามันไม่ได้
เอาผู้นี้ผู้นี้ซื้อได้ผู้นี้
เอาที่ยอมตาย
<laughs> เอาเพิ่นละอายเพิ่นละอายอยู่กันจักคนในเฮือนไหม
สี่คน
สี่คนเนาะโอ้ลูกลูกสาวจักคนลูกชายจักคน
ลูกสาวสองคนลูกชายหนึ่ง
โอ้
สี่
ยังน้อยๆเนาะเพิ่นกินข้าวบ่
ลูกเช้า
กินข้าว
อ่าอ่าเพิ่นได้ยังกินกินข้าวยังล่ะ
กินปูนจับหัด
ครัวเลยจับบัด
จะบาดจะบาย
เออนี่เฮือนครัวเพิ่นเนาะเฮือนครัวเนาะ
คนครัว
ตัวนั้นเฮือนนอนบ่ตัวนั้น
นอน
คนนอนน่ะ
เออได้ลูกไผ่ลูกเคยแล้วบ่หรือว่ายัง
บ่มี
ลูกสาวก็ใหญ่สุดส่ำใดลูกสาวนะ
ลูกสาวซ้ำนี้ลูกสาวหอยปบ
ลูกสาวแม่บ่ปบนะโอ้ยอันนี้หลานบ่
เออ
ปิดหน้ามาพี่นี่ก็หลานนี่ปิดหน้าเข้ามาพี่นี่
เดี๋ยวกูเป็น
ซื้อแนวใด
ชื่อนางแอด
พากันอันอายกล้องหมดเนาะ นางยังก็
ดังแอด
เป็นนาวพี่แน่เป็นนาวพี่แน่
อ๋ออยู่เป็นนะ
เออเพิ่นก็อยากเห็นแล้วเนาะซื้อได้ก็ละ
ซีเอส
ซื้อแอดเนาะ อ่า
<laughs>
หัวแท้
อารมณ์
พุ่นอีลากินข้าวพุ่นนะแซ่บไปเลยนะ มีแต่ผักบ่
มีแต่พักแล้วบ่มี
เอ
กินหยัง
อ แซ่บบ่ละ
แซ่บ บ่ได้
ไปแต่อันคนแซ่บ
เข้าเข้าโรงเรียนแล้วบ่เนี่ย เข้าโรงเรียนแล้วบ่
เข้าโรงเรียนก็บ่ฮู้นะ
เออ
เขาเข้าชื่อๆ
เข้าซื่อๆเนาะ
อืม
ไปซื่อๆว่าซั่นซะ
<laughs>
ลืมเพ
แต่พอก็บ่ฮู้
อ่าเบิ่งในเฮือนเพิ่นท่านผู้ชม นี่เฮือนครัวเรา เพิ่นนอนเพิ่น โอ้ปบไต่ปบเหนือซ้ำปบเสือปบสางผู้สาวกันเนาะ อีหล่าเอาส่งนี่ออกให้ไหนล่ะเอาส่งนี่เอาเอาแซงอันหนึ่ง เออแถวบ้านนอกบ้านนาโอ้คันไดเพิ่น คลาสสิกขนาดเนาะอันนี้เป็นอันอลูมิเนียมนะ
เรามัน
โยมนะ
โอ้ตัวโอเค บ่อย
มัดเนาะ
นับเลย
อืมเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นก็เนาะ
ก็แซ่บกิน
โอ้หนักเติบเลยนี่นะ อาการ สภาพเลยเนาะ โอ้เราต่อกันแบบนี้เนาะ ตอนนี้เฮือนครัวมันมุ่งหญ้า โอ้ท่านี้เขาตำเข่ายังท่านได้แล้วสำหรับ ปบใต้ปบเหนือสำเนาะ เข้ามาเนี่ย ลูกสาวกับปบเลยเนาะ พอได้เห็นลูกสาว
พบมันยานลูกเอ้ย้
โอ จักยานอย่างเด้คนคือกันเนาะ
เห็นเฮือน เฮือนอยากอยู่ก็บ่มี
เอากิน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 เลยล่ะ
จ้าช่างนำไปก็โจร
เอายังน้อยๆนี่ก็คุณจักอายอีกเลยเนาะบัดนี้เนาะ
จ้าไอ้บ่เห็นโอ้ย
เบิ่งกับข้าวเพิ่นนี่ท่านผู้ชม มีผักมีแจ่วมีหัวไก่บ่นะ กระติบข้าวก็น้อยๆหนึ่งเนาะโอ้ เฮ็ดให้แล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เฮ็ดให้
แต่เขาจักจักเป๋าปีหนึ่ง
ได้สิบเป่านั่นแหละลูกเอ้ย
สิบเป๋า
อืม
สิบเป๋านี่บ่พอกินแล้วเนาะ
เยอะตัวพร
อ่าได้จักเดือนสิบเป๋านี่กิน
ได้แล้วสองสามเดือนเท่านั้นแหละ
ประหยัดกินแล้วเนาะสำหรับกันเนาะ ก็ประหยัดบ่เป็นปื้อประหยัดกินข้าว <laughs> ประหยัดประหยัดใส่แป้งนัวแค่นั้น แม่เฒ่าเพิ่นมานำสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออขอบใจ
บัญชวน
มา ลูกไปได้บ้างมาเฮือนมาเท้านะช่องทนเท้านะ
สองคนเฒ่า
เออ
โอ้เดี๋ยวๆจะได้จังไปลิ้นน้ำซะ
เนี่ยเพื่อนนี่
เจ้าเจ้าอยู่สองคน
เออ
จะได้ลูกไปลิ้นน้ำเด้อ
พอเออเออพอเท่าอยู่เฮือนนี่
เอออยู่กันกับพ่อเฒ่า
เออ
เอาลูกลูกลูกแท้ๆเด้ซะ
ลูกเออบ่มีลูกชาย
ลูกชายบ่มีลูกสาวบ่มี
ลูกชายมีก็มันเอาพอแล้วไกล
เอาผัวแล้วก็ไปอยู่เฮือนผัวแล้วเนาะอยู่ยัง
เอออยู่เฮือนพัว
ยังแต่สองเฒ่าซุมเจ้าแล้วเนาะ
เออ ช่องเท้านี่ละ
อ่าจะได้ไปลิ้นน้ำแม่เฒ่า
จ้ะ
น้องแอดได้ใส่เฮือนเฮือนน้องแอดได้ใส่
อยู่อยู่อยู่ลุม
นี่ฮู้แล้วลูกหลานน้อยลูก
อยู่ลุม
อยู่ทางใดก็
ยะ
ปิ่นมาทางพี่เนาะปิ่นหน้าเขากล้องเนาะ
เนี่ยเพิ่นเป็นไป
เอาแล้ว
อยากบินน่ะ
เป็นผู้แซ่ผู้สาวแต่ อืม
นี่ลูกบ้างนี่เฮือน
จ้าเอาให้มันดูหนึ่งจ้าละ
โดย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 
จะต้องอ่ะ
ในเฮือนครัวเพิ่นเนาะเฮือนอยู่เพิ่นเนาะ เป็นปองคือ
ก็ใช้อย่างเงี้ย
โอ้ยอยากเห็นหน้าตาลูกสาวแม่เด้อเนาะ แม่นผู้ใด
มาปอดมามาขี้มาพ่น
ผู้ ผู้นุ่งสิ้นนั่นบ่
บ่แม่นผู้นุ่งส่ง
มาปั้นเลยนึกแบบเสียดตัวชนะ
มาป้อน
อ่า จักเว้าพี่สังอันนี้ก็
อ้าย
อยู่อยู่ไสก็เฮือนเจ้านะ
ต้นก็ยืลม
ทางฝั่งนั้น โอ
คนอยู่ค้น
อันนี้มาลิ้นเฮือนหมู่บ่
ลิ้นเฮือน ป้า
เอาก็อย่าสุปินหลังใส่กันดีกว่าเฮ้ยปินหนาว
ไม่อยาก
อย่างกาเนาะมาทำเนาะกา
เป็น เป็นผู้แซ่ผู้สาวบ่บ่ไปย่านเนี่ยบ่ย่าน
เป็นประชามยานเนาะ
ต่อ
เออ โอ
ยานค้รั้ง
เป็นผู้แซ่ผู้สาวกับผู้บ่าวมาลิ้นน้ำกับแล่นใส่เลยเนาะ
อืม
นี่เฮือนครัวเพิ่นท่านผู้ชมบ่ ไปหาเงินหาคำไม่ได้ซะแม่นะ
โอ้มีเงินคำหาอยู่
บ่มีเงินคำลูกเอ้
บ่ได้ไปรับจ้างบ่
ย
พ่อไปใช้สนิพ่อนะ ผัวเจ้านะ
พอไปเล่น
ไปลิ้นเนาะโอ
อืม
้
จ้าเอาเอง
ขนาดจะบ้างลูกเฮือนหมดมาเท้านะลูกเด้อ
โดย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 นี่เฮือนครัวเพิ่น
นี่ปันนี้น่ะ
อยู่ในอันแถบบ้านซะแล้วท่านผู้ชม ชุมชนกะ เฮือนเพิ่นบ้านหมู่บ้านมันติดติดทางใหญ่เนี่ยดอก แต่บ่จอยบ่เคยแวะเข้ามาโดนจังลองเข้ามาเบิ่ง เฮือน ในหนังมิน บ่ได้ไปหารับจ้างบ่ล่ะ ซุมเจ้านะ บ่ได้ไปรับจ้าง อ๋อ อยู่แต่เฮือนนี่
อืม
หาเงินได้ไดใส่ซุมเจ้าเป็นผู้สาววัยรุ่นซะ
<laughs>
ฮะ
หางานอยู่ไส
เอาให้ได้จะได้เงินน่ะนะมองเติมบัตรเติมเบอร์ซะ ไปหาเงินได้ได
<laughs> เจอผู้บ่าวให้แหละ
ผู้บ่าวให้โอ้ผู้บ่าวก็ดูเลี้ยงซะนะ ก็ดีตัวได้ผู้บ่าวเลี้ยงตัว
เจอก็หาเอง
หาเองเฮ็ดหาได้ไดล่ะซุมเจ้านะหาได้
ไปเฮ็ดงานเวียดนะ
โอ้ไปเฮ็ดงาน ไปดูอยู่บ่
อืม
อ้ายว่าคุ้นๆหน้าเด้อเจ้านะคือเคยคือเคยเห็น
นั่งหลัง
ไปรับจ้างได้รับจ้างอยู่พุ่นไปรับจ้างไสก็
อยู่บ้านรัวนั่น
บ้านเฮือโอ้โรงงานนะ
อ่า
โอ้ เขาให้เดือนไปได้
เก้าสิบ
เดือนมื้อหนึ่งเก้าสิบ
อืม
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เบิดนั่นสมแหละ
สองล้านปลาย ประมาณ ห้าพันบาทบ่ฮอดสี่พันบาท เดือนหนึ่ง โอ้ก็ถือว่าสูงเก้าสิบ สามเก้าสองเจ็ดสองล้านเจ็ด
ได้เนี่ย
แม่นบ่ ถึกบ่บ่
โดยให้
โดย
เราทาละ
อืมสองล้านเจ็ดก็ประมาณ
เราช่วย
โอ้ยพอดีอะนะ ห้าห้าพันบาทโอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ลำบากบ่เฮ็ดงานนี่หั่นหรือว่าพอพอพอไหวอยู่
ลำบาก
ฮะ งานหนักหรืองานเบา
นักเฮ็ดงาน
เออผู้สาวบ้านนอกบ้านนานี่
เออเออกลับ
ลักอายเนาะ เป็นไดคือลักอาย
จักว่า
เวลาอันสุมายไปถ่ายคลิปแบบนี้ปบใต้ปบเหนือนะ
กลับ
มาแล้วบ่มาแล้วบ่ลูกสาวเพิ่นมาแล้วบ่
โอ้ย
เขาเขาคือเขารักอ้ายแหละเขาเห็นถึงโทรศัพท์มีแต่เขา
อืม เห็นบ่เห็นบ่ช่องอ้ายก็เห็นอยู่บ่
เห็นแหละ
ซุมเจ้าเคยเห็นบ่
เคย
เคยเห็น เอ้าบัดผู้เคยอ้ายถ่ายบัดเขาคือเห็นปบบ่เห็นแลนซะ มื้อหน้าจะบ่แล้วไปลิ้นเฮือนเจ้าเนาะ
โดย
เฮือนเจ้าจักคนซะละ
พ่อแม่คอยหมดหมดนอนอยู่ไห้และมีแต่อ้ายกับเอื้ออยู่
โอ้ พ่อแม่อยู่ไร่พุ่นเนาะนอนประจำอยู่ไร่เลย ปลูกให้ให้ให้ปลูกข้าวบ่หรือปลูกมัน
ปลูกข้าว
อืม ให้ปลูกข้าว เจ้าก็ ไปทางไร่แล้วเนาะช่วงนี้เนาะ ไปบ่ทางไร่ก็
มือก็ไปมือก็อยู่เฮือน
อ่า ได้ได้เข้าโรงเรียนนำเขาอยู่บ่โรงเรียน ออกออกเข้าห้องใด
อืม
ออกห้องใด
<laughs> ห้องใดเฮียนไว้แต่ในบ้านบ่ได้เฮียนอยู่บ้านดงนะ
เรียนอยู่บ้านนี่ปห้า
น่าเฮียนอยู่บ้านในปหนึ่งปสองทำนั้นแหละ
อ่าผู้ที่อ่านเป็นเขียนออก
อืม
เนาะ ผู้ที่อ่านได้เพิ่นน่ะ น้องยังก็ลืมเลยชื่อนะ
สิบเอ็ด
น้องเอส โอ้ เด้อเด้อ เฮือนแปดหลังบักใหญ่เลยเนาะเฮือนเจ้าก็เนาะเฮือนเจ้านะ
บ่แม่นเป็นหลังใหญ่นั่งน้อย
หลังน้อยๆเนาะอ่า
บ่พอนไหน
แล้วลูกสาวแม่เพิ่นน่ะปบแล้วท่านผู้ชมยังได้เป็นลมอันนี้อันนี้เป็นป้าบ่โอ้นี่หลานเพิ่น
ลูก
เป็นป้ากับหลานมาลินมาลินนำลูกสาวเขาแหละตามเบิ่งอะหมู่คู่เขาเจ้าเห็นอันน่ะเพิ่นตำข้าวอยู่ท่านผู้ชมเฮาก็เลยสนใจเอาอีหลาตำข้าวให้เบิ่งเด้อจังหน่อยเด้อ
โดย
จังหน่อยลงเบิ่งมีมีบ่ Facebook เจ้ากะ Facebook เจ้าก็มีบ่
ๆนี่
ใส่เปิดให้เบิ่งนะ
เดินเนี่ยเนี่ยไปมา
นี่เฟซบุ๊ก
แดง
น่ะเมื่อกระจาลูก
จ้าเอาเลย
น่ากระดังแต่
โอ้
จ้าละ
เอาลงแบบนี้นะผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวแอดไปขอเป็นหมู่ได้นี่เฮ็ดได้เต็มเลยได้เขาแอดไปนี่นะฮับอยู่บ่มีมีมีแฟนหรือบ่หรือโสดมีแฟนหรือบ่หรือโสด
โสดยังมีแฟน
<laughs> โสดเนาะ
โดย
เออบ่สิได้รู้จักไว้เด้มันเคย เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยน้องน้องอ่าน้องแอดเนาะอ่ามีแฟนแล้วบ่นะอ่าผู้นุ่งสิ้นเมื่อกี้นี่ผู้ใดซะ
แก้ว
แก้วอยู่ไสเฮือนเรา
Trời
ฟังนั่งคือกัน
อืม
มาลินคือกัน
มาเล่นกับหมู่
อืมมาลินกับหมู่แสดงว่าลูกของแม่แม่แม่นี่เป็นเป็นหมู่สุมเจ้าเฮือนครัวเพิ่นก็เนาะแม่เนาะ
โดย
เป็นเฮือนครัวเก่าเฮือนครัวห้างเลยท่านผู้ชมตะดนเลยเด้ดอกหมดแล้วนี่มีแต่ปอกย่างระมัดระวังนะเนาะสังกะสีกับสีเก่ามาแล้วท่านผู้ชมหลายปีแล้วยังไงก็ย่านย่านผู้ใดก็ย่านผู้บ่าวเห็น
เออจะผู้เอาแหละเห็นคอยบ่ได้อายแล้วเขาอายแหละ
เจ้าบ่อายเนาะเจ้าเนาะ
โดย
เจ้าบ่ย่านผู้บ่าวเห็นบ่
เห็นเห็นแหละ
เนาะ
โดย
เจ้าก็เฮือนเจ้าก็สีบ่หรือตำเอา
สี
สีเนาะโอ้แสดงว่าตามเบิ่งก็คือสินั่นอยู่ดอกพอมีนะซื้อหงสีมา อันนี้เข้าผู้ใดเข้านี่เข้านางหยัง
เข้าบ้าน
เออเข้าป่าเอาพอดีตำให้เราเลยล่ะ ลูกสาวเพิ่นน่ะปบแหละ โอ้ยเนาะ
ช่วยก่อนตามองมวยน่ะ เอาไปเราเพื่อนละ พูดเลยฟัง
ตำข้าวนี่เป็นคู่คนแล้วตำข้าวนั่นล่ะเนาะ เป็นคู่คนเนาะผู้สาวเนาะ มีบ่ผู้ตำข้าวบ่เป็นผู้สาวกะ
นี่
มีเนาะ
เด้อ
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาเพราะว่ามีหงสีเลยเนาะ
เด้อ
น้องแอดน้องแอดเนาะ อันนี้เฮือนป้าเพิ่นท่านผู้ชมน้องแอดเฮือนป้าเพิ่น
เพื่อนน้องเนี่ย
เฮือนน้องอยู่ฝั่งนะ ไปบ่ไปเบิ่งเฮือนเรา น้องแอดนี่ยังโสดน้องแอดนี่ เฟซก็แจกไปแล้วเด้เฟซก็ ผู้ใดอยากได้ก็เขาเบิ่งในคลิปมาแล้วเนาะน้องแอดเนาะ
โดย
เดี๋ยวติดต่อผู้บ่าวให้ซะดอก ฝนตกท่านผู้ชมช่วงนี้ตก สองมื้อละ ครบแล้วหมู่นะ ชุมชนบ้านเขาเจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน จะมีแต่เฮือนหลังๆเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชม หลังน้อยๆเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็มายืนเฝ้าอยู่ เอาสาวผู้ไทย
เฮือนเขามาเฒ่า
สบายดี
เฮือนมาเฒ่า
โดยโดยโดยแม่เฒ่าอยากให้ไปสัมภาษณ์แม่เฒ่าก็ <laughs> ช่วงนี้ก็เบิ่งอันน้องแอดน้องแอดเพิ่นตำข้าวนี่แหละท่านผู้ชม สาวลาวในชนบทก็ประมาณนี้แหละ
น้องเป็นกล้าแสดงออกแล้ว
อ่า
หมู่ครบหมด
หรือว่าจำเป็นบ่เนาะ <laughs> หนีบ่รอดเด้
บ่ก็ต้องถามน้องน้องอายบ่มื้อหน้าอายมาถ่ายได้บ่ถามน้องนั่นนั่นน่ะเนาะ เฮ้ยคันน้องอายน้องก็ปบแหละผู้หมู่เพิ่นก็
ลืม
พุ่นหมู มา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 เบิ่งคอย
ใช่
พุ่นหมูนั่งอยู่พุ่น
นั่งพุ่นหมด
อืม
มามาเบิ่งคอย
อายนะ
แม่นพออุ้มแล้วบ่ ยังบ่อุ้มอยู่ เอาต้องได้เฮ็ดทุกขั้นตอนเลยเฮ้ย
ป้า ป้าคือคล้ายๆคือกับลาวเนาะ
เขาคิดว่าแม่พุ่นแม่ลูกกันบ่ล่ะ
เออ คล้ายๆคือกัน
โอ้ลูก
ผู้ซื้อตากะโลนะบ่
อังกะเสื้อสีสีดำ
ดำขาวนะบ่
โดย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ให้เฮ็ดแล้วเลยเด้อเพิ่นน่ะ
โอ้
อันนั้นน่ะ หมู่เพิ่นเอิ้นมาใส่ว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้แล้วเลยเด้อว่ะ
เฮ็ดแล้วก็เอาเมื่อแล้วเนาะละแอนเนาะเอามือเฮือนเด้อบอกเพิ่นคืนดูเขาสิเอามือเฮือนเด้อมื้อนี้
อีหลานั้นบ่นุ่งฮอดเสื้อเนาะ
จักน้อยวะนะ
น้องกล้าแสดงออก
จ้างได้ไหม
เจ้าละอาย
จ้างได้จ้างได้เว้ย
ส่วนนางละอายแล้วเป็นใหญ่เนาะบ่จ้อย
เอาเบิ่งในอ่าในเฟซในใน
ในเฟซในนั้นในยูทูบ
เออเห็นหมู่ ที่จริง ไปเบิ่งผัดไปอันนั้นไปเฮียนหูเอาอีกแบบหนึงเสีย อันแนมหน้าแนมหน้ามันสิเป็นอะไรล่ะ อ่าแอด แนมแนมแนมไม้นะ
แนมกล้องพี่ล่ะ
เออแนมกล้องเออก้มลงคือเก่าก้มลงคือเก่า
เออก้มก็เฮ็ดแนมแนมขึ้นมาพี่เออ
เออ เออ เออยิ้มเด้อ เออ
เราคนบ่อายกล้าแสดงออก
เบิ่งเราพัดเข่าก่อนน้ำส้ม อมอยู่ไส อุ้มอยู่พุ่นบ่
แอลจะกินเจอ
เพิ่นบ่เอาห้ำบ่
บ่ได้เอาห้ำบ่
บ่มีหมู
บ่มีหมู
เออก็สิได้เนาะสิได้ห้ำเนาะ
อ่า อ่า หัวอีกเนาะ เฮ็ดจังหัว
อ้าวหมู่หูข้างนอกเลยจะหัว
ยิงลาว สาวลาวในชนบทแบบนี้แหละ ตักน้ำตำข้าว ผัดข้าวผัดน้ำ ก็ดงพัดนี่คือดังเนาะขนาดน้อย
ถึงตู้งานดองก็ทึกอยู่เนาะ นักเติบให้น้องครับ
เชื่อ
อืม
ไอ้นี่
ปลาลงมาซอย
ป้าลงมาซอยเนาะสองคนแล้วไว้บัดนี้ ซอยกันเนาะ
มือมือไปกบ
ลูกสาวแม่เขาปบเนาะ กันบ่ปบใครนะ
ที่สองพาน้องมาเลื่อน
ตามพา ของมันพ้นจะได้ มันพ้นจะได้ เลื่อยเหรอก็เอามาพอ
ตำสองตำสาม ตำสองมานี่แหละเออใครนะไว้แล้วก็ ฮ้อนๆเอาเอาไปตำเข่าเนาะมันก็
บ่ายสองแล้วนี่
อืม
มันเอาฝนเลย
ใช่เต้น ไอ้เรื่องก็ได้
เฮือนเจ้าฝนตกนี่หัวบ่
โอ้ย
หัวเนาะ ไปลี่อยู่ไสฝนตกนี่บ่เปียกบ่เปียกบ่
เปียกหมดแล้ว
เปียกเนาะ ไปนอนไสซะฝนเปียกบ่นี่
ก็เอา
ก็ตื่นอยู่อยู่
เอานั่น
นั่งอ่ะ
ฮะ
เปียกกัน เปียกก็ นั่งเอา
เออลี่เอาเนาะลบเอาเนาะ นั่งลีกบ่หันลีกมื้อเอาแล้วเนาะ โอ้ แม่ยังก็เขาเอิ้นแม่ยังก็เจ้าเนาะ
แม่ปั้น
แม่ป้อน แม่ป้อนบ่
แม่ปั้น
แม่ปันแม่อินปันอ่า อ่า
ปะมาด้า
<laughs> พ่อบ่บัดนี้ แล้วเลยบ่บัดนี้
แล้ว
อุ้มอีกบ่หรือบ่ได้อุ้ม
เอาเมื่อ
อุ้มมานี่ม่อมเลยฮัม
เอาเมื่อเลยอ่ะ
อืม เหงื่อจนแตกออกเนาะ ฮะท่านผู้ชม แม่ปั้นเพิ่นก็ ตำข้าวแล้วล่ะ โอ้งามเนาะ ขาวสวยอยู่หาเม็ดมันหักเนาะแม่เนาะ
อืม
เม็ดมันหักท่านผู้ชม แตกเขาตำเนี่ยเนาะ ได้กินจากมือมาอันตำงวดนี้นะ จักเทื่อมา
มือนึง
ฮะ
มือนึงแล้วกิน
มามือแรงนี่ได้อเนาะ หนึ่งหนึ่งมือแรงมาหนึ่งมืออื่น
ในหนึ่งมือ
มาโอ้ตำนี่หนึ่งคืนมือเนาะ หนึ่งมือ
หมดเลยแล้ว
มือมือมือกินแต่มือมือตัวนี้นะเนาะ ตอนแรงตำมาอีกมืออื่นก็
แรงจำไม่อีก
โดยโดยโดย เป็นวิถีของเพิ่นท่านผู้ชมเนาะ ตักน้ำตำข้าวในชนบท ในลาวเฮา น้องแอดเพิ่นก็นั่งยืนลิ้นโทรศัพท์อยู่ ก็ยังบ่แล้วเด้ผัดยังผัดต่ออยู่เด้ น้องแอดไปลิ้นเฮือนเจ้าบ่ล่ะ ไปบ่ไปลิ้นเฮือนเจ้า
ดูก็จะดอกไม้
สะดวกอยู่บ่ ไปได้บ่ป้าโตเหงื่อแตกเหงื่อนะ ได้บ่ไปลิ้นเฮือนเจ้าดูได้อยู่บ่ คันคันบ่ไปบ่ไปไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหลักอายบ่
โถ
เออตามความสะดวกของเจ้าเองยันว่าอยากพาอัน อ้ายไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน มีไผอยู่เฮือนมีอ้ายบ่หรือมีเอื้อย
เอื้อย
เอื้อยเนาะเกรงใจเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด หรือว่าละอายคนไทบ้าน <laughs> ฮะ ลักอายลักอายผู้อื่นบ่หรือว่าอะไร
อายผู้อื่น
เอออ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอเคโอเค น้องเพิ่นยังอ่ายังบ่พร้อมเนาะ เอาล่ะท่านผู้ชมเฮาสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขออนุญาตใส่แมสกันเป็นหวัด น้ำน้ำมูกไหลเพราะบ่สบายแล้วช่วงนี้เนาะ ไปสวรรค์สองงวดติด เนาะ ไปสวรรค์สองงวดติดเป็นไข้เลย แดดร้อนเนี่ยตาก ตากแอร์เนี่ยลงแต่แอร์รถก็ตากแดดอีก ถือว่า เลยเกิดบ่สบายเนาะอ่ะจะได้ขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอเคเนาะ อี พี นี้บ่จอยขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้สบายดี อ่าน้องแอดลองสบายดี เอฟ ซี เพิ่นนะสบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดี
เออเป็นนั่นล่ะ อาสาไอซีเอาให้ เงินใส่บัตรก่อน ชวนไปเฮือนนำเลยเนี่ยชวนไปเฮือนบ่บ่เมื่อ อ่า
อายนะ
อ่ะ สองหมื่นกีบแล้วล่ะ นบขอบใจคือพี่เออ ข้าเป็นนางเอกให้ <laughs> ทั้งได้ตำเข่าพร้อมทั้งนั้นนะ